นะคะนี่คือช่องของผมเองนะคะเพิ่งลงไปสดเลยโคตรสด มาแต่วันนี้เราจะมานี่มือล้านแลนเอ้ยหนึ่งบาทเป็นหนึ่งล้านบาทเอ้ยผมผมโหวตให้เล่นหนึ่งร้อยวันนะ อืมตามคลิปแรกบอกว่าผมเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาหนึ่งบาทหนึ่ง หนึ่งบาทเป็นครั้งหนึ่งล้านบาทผมเคยดูละ My m i n u t e ก็เออช่องนี้ก็ดูแล้วนะแต่พี่ อัพโหลดตอนไหน มาเราไปดูกันเถอะ วันนี้พาทัวร์ YouTube พาดูอะไรไม่รู้โอ้ยก็หน้าจอก็จะเป็นประมาณนั้น แล้วลองขอเวลาแป๊บนึงนะเวลาชีวิต เฮ้ยเพลงพี่ปาร์คคิวเลอร์ พี่ปาร์ค
Never born to quit, you gotta stand up. You were
อันอันนี้ดูแล้วพี่ปาร์คคิวเลอร์คือวันนี้ก็จะพามาดูแหละ นะ อุ๊ยทำได้ไงเรื่องที่คนยังไม่รู้ว่าทำได้ไหมครับบอก ดูแล้วกัน
เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้อยู่กับไบคิลเลอร์นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเราก็กลับมากับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับก็ผมจำ อี พี ไม่ได้ผมก็ดูตรงชื่อคลิปเอาละกันนะฮะก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมีสี่อย่างที่จะมาสร้างกันนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าที่นั่งนะครับอ่าเป็นที่นั่งแบบว่าสามารถเอาไปเล่นแบบว่าในโลกเอาชีวิตรอดตกแต่งของตัวเองก็ได้นะครับก็ถือว่าสวยดีนะครับผมสำหรับอันนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเหมือนว่าตอนเตาเตาผิงนะครับเตาเผาเตาผิงอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพรมนะฮะตกแต่งในบ้านแบบว่าบ้านใหญ่ๆหรูๆเงี้ยเออเอานี้ไปตกแต่งได้นะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเอา Ender Dragon นะมานอนไว้นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบว่าบันไดทางขึ้นนะครับผมสไตล์ bamboo นะฮะหรือว่าไม้ไผ่นั่นเองนะครับโอเคครับผมก็อย่างแรกนะครับที่เราจะสร้างก็จะเป็นแบบว่าโซนที่นั่งใช่ไหมแบบว่าที่นั่งนะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยเราจะเอ่ออ่าโอเคครับพอดีเมื่อกี้รู้สึกว่าไมค์ครับมันไม่มีเสียงนะครับเลยปิด
บ้ามาก
หากย้อนไปที่จุดประสงค์แรกที่โดเรมอนมาหาโนบิตะก็เพราะว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคตของโนบิตะครับ และที่ว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเดิมมันเป็นอย่างไรกันครับโนบิตะอายุ สิบแปด ปีสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้
เดี๋ยวต่อต่อมา เราขอเก็บแป๊บนึงนะเราไปเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวต่อต่อ